นายอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮียอยู่แถวฟิวเจอร์เนี่ยนายรู้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าของเราที่เราส่งอ่ะล็อตเนี้ยมันพลาดขึ้นมา นายจะรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นอะไรฮะ ชั้น G ครับ ผมอยู่ชั้น C ใช่ผมตำรวจตามอยู่ครับใช่ผมตำรวจตามอยู่ครับเสียอย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมขอโทษนะเสียผมขอโทษนะตอนนี้มันมี9.8 M ไปครับ 9.8 M ไปครับ 9.8 M ไปครับต้องหลบหน่อยครับเพราะว่าเขาจะไม่รู้ได้ เสียครับสมมติถ้าแบบซื้อผลไม้ยัดไปได้ไหมยัดของไปครับ
เขาบอกว่าสายเดี๋ยวจะมาแล้วรีบไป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 
ไปไง วันนี้ <laughs> นายมีแผนให้เราต้องไปส่งของ เพราะฉะนั้นเราสองคนจะต้องทำภารกิจเพื่อเอาของไปส่งให้นาย
รับทราบโทรหานายก่อนไหม
ได้
ข้อมูลนี้เป็นความลับ
ชิบหายแล้ว งานเข้า
ทำไมวะ
โทรศัพท์แบตหมด
ถ้าช้าเกินแม้แต่วินาทีเดียวนายเก็บเราแน่งั้นภารกิจของเราวันนี้เราจะต้องตามหาคนเพื่อที่จะยืมโทรศัพท์เขา
มึงพูดกับคนดูเด้อ
อ๋อเหี้ย
วันนี้พวกเราสองคนครับจะมาทำภารกิจในการขอยืมโทรศัพท์
มาดูกันว่าจะมีใครให้เรายืมโทรศัพท์หรือเปล่าและเขาจะรู้สึกยังไงเมื่อได้ยินแผนของเรา
ไป แตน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 
คุณลุง พอดีว่าแบตโทรศัพท์ผมหมดอ่ะพอดีว่าผมมีธุระด่วนจริงเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ขอบคุณมากนะครับ อุ้ยโอเค097ครับลุง929ขอบคุณมากครับลุงขอบแป๊บนึงนะครับโอเค มึงอยู่ไหน เฮียบอกแล้วใช่ไหมว่าของที่มาส่งอ่ะ ต้องทันเวลารู้เปล่าของต้องทันเวลานะล็อตนี้มันใหญ่มากนะนายอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮียอยู่แถวฟิวเจอร์เนี่ยนายรู้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าของเราที่เราส่งอ่ะล็อตเนี้ยมันพลาดขึ้นมา นายจะรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
เราต้องระวังให้มากๆถ้าเกิดว่าของเราเสียหายอ่ะล็อตเนี้ยมันมีมูลค่ามากกว่า10 ล้านอ่ะมากกว่า10 ล้านอ่ะ แถวนี้มีด่านไหมครับแถวนี้มีด่านไหมครับ ไม่มีเนาะ แถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มีตำรวจรู้เปล่ารีบมานะก่อนที่ตำรวจเขาจะตั้งด่านพี่เขาบอกว่าแถวเนี้ยตำรวจไม่มีเข้าใจป่ะรีบมา รีบมารีบมาเราจะได้รีบหนีกันเราจะหนีไปต่างประเทศให้ไวเลยนะคืนนี้นะ ก่อนที่จะโดนจับก่อนที่จะโดนจับโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่เอาตังค์ ขอบคุณมากนะครับ
โทษทีครับโทษทีครับพอดีว่าแบตผมหมดอะครับจะยืมโทรศัพท์พี่โทรหาพ่อผมได้ไหมอะเดี๋ยวผมให้ค่าโทรศัพท์ก็ได้ครับ มาครับขอคุยกับเสี่ยหนะครับ ครับเสี่ยครับเอาตอนนี้ผมแบตหมดนะครับเสี่ยของที่ผมเอามาเลยครับ ล็อตใหญ่อยู่ครับเสี่ยแต่มันจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมลงออกจากรถมาก่อนเพราะว่าข้างหน้ามันมีด่านครับใช่ครับ ประมาณเกือบ20,000ได้ครับ20,000นายอย่าเพิ่งรีบนะครับพอดีว่าผมรีบไปครับนายโอ้นายผมขอโทษจริงครับอย่าเพิ่งทำโทษผมเลยครับนาย เพราะว่าผมที่นี่ ไหนเขาเนี่ยที่นี่ ไหนเขาเนี่ย อ๋อครับผมอยู่ฟิวเจอร์พาร์คครับนายข้อมูลลับอ่ะไม่มีครับไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยครับมีแค่ผมคนเดียวครับ ครับ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
โอ้ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ครับเพราะว่าผมแอบมาไงครับผมขอโทษจริงๆครับนายเดี๋ยวผมจะรีบแก้ไขตอนนี้เลยครับเอา ขอบคุณมากตำรวจจะมาแล้วครับ เอ้ยโทษทีครับถ้าผมนั่งรถตู้ไปอนุสาวรีย์ไปไงได้บ้างไปฝั่งนู้นได้ไหมเหรอโอ้ผมนี่ตำรวจมา ไปทางไหนครับ โทษครับน้องพอดีว่าพี่แบตหมดพี่จะโทรหาพ่อหน่อยครับรบกวนหน่อยเดี๋ยวพี่ให้ตังค่าโทรก็ได้ครับพี่รบกวนหน่อยนะครับโทษทีนะขอบคุณนะครับ ฮัลโหลครับครับเสี่ยเสี่ยครับตอนนี้ผม อยู่ฟิวเจอร์พาร์คครับน้องครับโทษทีครับที่นี่ที่เมเจอร์ปากเกร็ดที่นี่ที่เมเจอร์ปากเกร็ด ที่ ฟิวเจอร์เนาะครับครับเสี่ยครับตอนนี้ผมอยู่ฟิวเจอร์ครับใช่ครับผมต้องลงออกมาก่อนเพราะว่าข้างหน้ามันมีด่านครับผมเลยลงมาก่อนครับถ้าออกมาไวกว่าก็ของก็จะ ออกมาไวใช่ครับเสี่ย ผมเสียโป้ครับผมเสียโป้ผมเสียโป้ครับผมเสียโป้
อะไรเนี่ย
ผมไปก่อนนะครับเสี่ยมีคนรู้จักผมครับเดี๋ยวมันจะข้อมูลจะถูกเปิดเผยได้ครับเสี่ยครับครับครับผมก็โทษครับได้เดี๋ยวผมจะรีบไปครับน้องครับเดี๋ยวตำรวจมาครับเอาค่าโทรพี่ไปไหม ไปก่อนนะเสี่ยขอบคุณมากครับน้อง ตอนนี้ผมอยู่ ตรงท่ารถตู้ครับ ใช่ครับของเยอะใช่ไหมครับเสี่ย ต้องหลบหน่อยครับเพราะว่าเขาจะไม่รู้ได้ เสี่ยครับสมมติถ้าแบบซื้อผลไม้ยัดไปได้ไหมยัดของไปครับ แบบแตงโมอะยัดใส่แตงโมได้ไหม เดี๋ยวมึงไปดูต้นทางด้วยเดี๋ยวนี้ตรงนี้ลองเงี้ยดูซ้ายดูขวาไว้ถ้าผม ผมต้องยัดใส่อะไรอ่ะของเพราะว่ามันมีด่านเนี่ยด่านมันเยอะมันมีตอนนี้มัน มีสับรถแตงโมครับครับแตงโมน่าจะยัดได้อยู่ครับ
มึงรีบหน่อยมึงรีบหน่อยตอนนี้ตำรวจจะมาแล้ว
ป้าครับผม เอาแตงโมเอาตังค์มาป่ะ
เอามาอยู่มาอยู่
ป้าไม่ต้องหั่นนะครับ แต่ป้าเจาะรูได้ไหมเจาะรูตรงกลางครับ ครับเสี่ยตอนนี้ผมได้แตงโมแล้วครับมันน่าจะหลบได้อยู่นะครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าสายเดี๋ยวจะมาแล้วรีบไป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 
ไปไง
ดู เธอทำไมถึง
ไอ้รถตู้ป้ารถตู้ที่ไป เซียงสิทธิ์นี่ไปไงได้บ้าง ไปเสียครับ ไปเสียไปงุ้นไปงุ้น บอกให้หลบตรงหลังป้าก่อนก็ได้ เขามาใช่ไหม หลบก่อนก็ได้หลบก่อนไปอยู่มั้งไปแล้วมั้ง ป้ามีตำรวจไหมครับแถวนี้ เขาไปยังอ่ะ ตำรวจก็อยู่ป้อม เอาตำรวจอยู่ตรงนี้ครับไปแล้วมั้ง เดี๋ยวเราต้องรีบออก โทษทีครับพอดีว่าทางฟิวเจอร์พาร์คนี่ไปทางไหนครับ
ก็พอดีว่า แบตโทรศัพท์หมดนะครับพอดีจะขอยืมโทรแป๊บหนึ่งได้ไหมครับพอดีธุระด่วนมากเลยครับให้เขา
เอกมีเบอร์ปะ
มีหน้ามีอยู่
ฮัลโหลครับครับครับเสีย ครับเสีย ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์คอะครับพอดีว่าแบตผมหมดอะครับคือตอนนี้ผมรีบมากแต่ว่า ผมต้องลงออกจากรถก่อนเพราะว่าตำรวจอยู่ข้างหน้าครับเสี่ย ไม่ครับข้อมูลนี้มัน
เร็วเร็วหน่อยเดี๋ยวตำรวจมาเร็วเร็วหน่อยเดี๋ยวตำรวจมา
รีบอยู่ครับเสี่ยเดี๋ยวไง เสี่ยรอผมแป๊บนึงนะครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ไม่มีใครรู้ครับไม่มีใครรู้เลยครับ โอ้ผมขอโทษครับเสี่ยผมขอโทษครับผมขอโทษครับเสี่ยผมจะไม่มาช้าอีกแล้วครับโอ้ตายเลยอ่ะโอ้ โหเสี่ยอย่าเพิ่งทำอะไรผมนะครับผมโทษครับเดี๋ยวผมรีบไปครับเสี่ยครับครับ
ไม่
ไม่
มีใครรู้ไง
มีใครรู้ครับเสี่ยครับเดี๋ยวผมรีบไปครับเสี่ย
อย่าให้ใครรู้นะภารกิจเนี้ย
ไม่มี
ไม่รู้
รบกวนไม่รู้เรื่องของนี้นะ
ไม่ เมื่อกี้
ครับครับเสี่ย
รบกวนเหยียบเรื่องนี้เป็นความลับนะครับพอดีว่า
ขอบคุณมากนะครับ
ผมทำภารกิจลับกับเสี่ยอยู่
โทษครับโทษทีครับพอดีว่าผมรบกวนอะไรหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าคือเราแบตผมหมดนะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาพ่อหน่อยครับ ครับเสี่ยครับตอนนี้ครับผมอยู่ในฟิวเจอร์พาร์คครับพอดีว่าฝนมันตกครับเสี่ยแต่ว่าไอ้ของที่เสี่ยสั่งไว้ครับมันได้เลยครับแต่ว่ามันส่งช้าหน่อยครับ คือพอดีว่ามันมีด่านใหญ่ด้านหน้าครับผมเลยต้องล่องลงมาก่อนนะครับ ครบครับล็อต ครบล็อตเลยครับอันนี้ไม่พลาดแน่นอนครับเสี่ย โทษนะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นอะไรฮะ ชั้น G ครับผมอยู่ชั้น 4ใช่ผมตำรวจตามอยู่ครับใช่ผมตำรวจตามอยู่ครับ เสี่ยอย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมขอโทษนะเสี่ยผมขอโทษนะตอนนี้มันมี9.8M ไปครับ 9.8M ไปครับ 9.8M ไปครับ
เป็นไปตามสถานการณ์นั่นแหละมีอะไรกัน
ครับเสี่ยขอบคุณมากครับเสี่ยครับเดี๋ยวผมรีบไปครับเสี่ยครับเอาเดี๋ยวอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับเดี๋ยวรบกวนเสี่ยบอกเสี่ยผมให้เก็บความลับตรงนี้ไว้กันครับคือน้องผมยืมโทรศัพท์น้องครับน้องจะเก็บความลับให้เราอยู่ครับ ครับเสี่ยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะน้องนะ ไอ้น้องทางออกได้ไงอะ ทางท้ายสา ตรงนู้นเนาะ มันออกได้ไหมตรงนู้นตรงนี้ได้ไหมอันไหนใกล้กว่าทางออกเหรอ ทางออกไปนู้นได้เหรอ
น้องครับโทษนะครับพอดีพี่ขอยืมโทรศัพท์โทรแป๊บนึงได้ไหมพอดีว่าแบตพี่หมดอ่ะพอดีพี่มีธุระสำคัญมากเลยขอบคุณมากครับ พอดีมีธุระสำคัญมากเลย นายอยู่ไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวเมเจอร์นายขอโทษครับนายพอดีว่าแบตผมหมดจริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับนายตอนนี้ผมติดปัญหานิดหน่อยตอนนี้ฝนตกครับนายแถวคลองสองครับนายมีด่านตรวจ ครับผมความลับครับนายไม่มีใครรู้ครับ ได้ครับครับไม่มีใครรู้แน่นอนครับ นายไม่ผมขอโทษครับนายเดี๋ยวผมจะไม่ผิดพลาดเพราะว่าตอนนี้ครับมีด่านตรวจแถวคลองสองครับนายของที่เราส่งมันจะไม่สามารถผ่านได้ล็อตนี้ล็อตใหญ่ครับเราจะไม่ให้ใครล่วงรู้เป็นอันขาด
รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไร
ไม่มีใครรู้ครับนายเรื่องล็อตที่เราส่ง <laughs> ครับนายขอบคุณมากนะครับน้องขอบคุณมากนะครับโทษนะครับพอดี เห็นไปตรงนู้นไหม ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับขอโทษนะครับลุง
ไง เป็นไงบ้างภารกิจสำเร็จไหม
ได้อยู่ เพราะว่าของที่เรามาส่งเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ เพราะนายก็ต้องรออยู่ ใช่ไหมครับป้า ไอ้พวกนี้มันทำตัวน่ามีพิรุธว่ะ ไอ้ทางออกต้องไปข้างหน้านะป้านะ หลานจะไปทางนั้นนะ ข้างหน้านะมันมีตำรวจนะหลานเอ้ย
เฮ้ย รีบหน่อย เดี๋ยวตำรวจมา ไม่มีใครรู้นะ
ใช่ส่งแล้ว อะไรนะอะไร500 500นะหลานเอ้ยป้าก็คือว่าข้างหน้ามีตำรวจใช่ไหมอ๋อ
อย่ามีพิรุธดิ
นะมันมีตำรวจนะหลานเอ้ย
ไม่ฟังกูเลย
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะป้านะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ป้าขอตั้งรถได้ไหม
ข้อมูลเราไม่รั่วไหลใช่ไหม
ไม่รั่วแน่นอน ไม่รั่วไม่รั่วเลย ป้าไม่รู้นะครับไปก่อนนะครับป้านะ ป้าทางออกอยู่นู้นเนาะไม่มีตำรวจนะป้าไปก่อนนะผม
รีบไปดีกว่า เดี๋ยวตำรวจมา
ไปรออะไรไอ้เสร็จพ่อออกมา เฮ้ย
นะเออ
อ๋อเออกูลืม
ตามกูมาดิเอ้ามึงยังไม่ไป
ป้า
เร็ว เดี๋ยวตำรวจมา